สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะ ทุกคนวันนี้ตอนเช้านะคะ Ning ก็อยู่ป่าบลูเบอรี่นะคะ ทุกคนนี่จ้า มาเก็บบลูเบอรี่กันจ้าทุกคนนี่ เดี๋ยว Ning พาดูเบอร์เบอรี่นะคะ แล้ว Ning ก็จะพาเก็บนะคะ ทุกคนนู่นนะคะ ป่าบลูเบอรี่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ทุกคนเดี๋ยว Ning พาดูนะคะแล้ว Ning ก็จะพาเก็บนะคะ
จ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ ถือว่าดกอยู่นะคะ นี่ นี่จ้ะ มันอันนี้นะคะ อยู่ใต้ใบเนาะ ใต้ใบจ้าเนี่ยบ่ค่อยชัด นี่ นี่จ้ะ นี่ แบบนี้เก็บได้ไวนะคะ เก็บได้ไวมากเลยนะคะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ ผลไม้ก็จะดกเป็นบางที่นะคะ ทุกคนนี่ ถ้าดกดกจังสีกะเก็บมวนจ้ะพี่น้องนี่ เก็บจะเก็บเบิ่งจ้ะพี่น้องบลูเบอร์รี่ปีนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ต้นตำๆเตี้ยๆจ้ะพี่น้องนี่ Ning ป้า Ning ไปเก็บกะสิมีต้นสูงต้นต่ำเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นป่า ป่าต้นเตี้ยจ้ะพี่น้องนี่ นี่ ป่าต้นเตี้ยๆต้นนี้หน่อยจ้ะพี่น้อง ถามว่าดกไหมก็ ก็ดกอยู่นะคะ ทุกคนนี่ ถามว่าดกมากไหมก็ นี่จ้ะ ก็พอประมาณนะคะ ดกพอประมาณอยู่นะคะ นี่จ้ะ นี่ นี่นะคะเขาจะอยู่ใต้ใบนะคะ นี่ ดกพอประมาณอยู่จ้ะนี่ เพราะอันนั้นอยู่จ้ะ แต่ถามว่าดกมากไหมก็ไม่ได้ดกมากนะคะ ทุกคนแต่ก็ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าไม่ดกนะคะ นี่ เต็มไปเลยนะคะ ทุกคนนู่นจ้ะปลา เป็นดำๆจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เขาก็ ไอ้นี่นะคะ นี่ ก็พอได้เก็บนะคะ ทุกคน นี่ เบิ่งจ้ะ นี่ พอได้เก็บเลยนะคะ ทุกคน นี่ นี่จ้ะ เป็นตะกี้ข้านเด้พี่น้องพุ่น เป็นดำๆจ้ะพุ่น เป็นดำๆไปเลยนะคะ นี่จ้ะ ไปจ้ะพี่น้องนิ้งพาไปเก็บจ้ะจ้ะนิ้งสาธิตวิธีเก็บนะคะ นี่ก็จะมีกระบะนะคะ ก็เอินกระบะ ตักผลไม้จ้ะพี่น้อง ก็ตักไปจ้ะพี่น้องนี่ปกติตักก็จะใช้สองมือช่วยนะคะ บ่ได้อันท้ายให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ก็ตักเอาแบบนี้ละจ้ะพี่น้องนี่ เอากระบะส่วนเข้าไปจ้ะ นี่ นี่นะคะ นี่ นี่จ้ะถ้าเอามือสองมือซอยกันเก็บมันก็จะเป็นแบบว่าอันนั้นจ้ะพี่น้อง ประคองกระบะไว้นะคะนี่จ้ะ อืม นี่ก็จะเก็บเล่มเอาแบบว่า เอาแบบว่าดีๆอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้นิ้งกะเก็บให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาเก็บกันจังใดจ้ะพี่น้องนี่ เขาก็จะตักกันสิละจ้ะนี่ ตัก ค่อยๆนี่จ้ะพี่น้อง ตักค่อยๆตักเอาให้เบิดทุกหน่วยนี่ละจ้ะนี่ ตัก ปกติก็เก็บสองมือนะคะ นิ้งกะ เก็บให้ดูนะคะว่า เอาที่ตักตักเอาแบบนี้นะคะนี่ จ้ะ เดี๋ยวมือล้างนิ้งจะเอา ขาตั้งกล้องมา ถ่ายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวให้นิ้งฟ้าวก่อนจ้ะพี่น้องเพราะว่า ลูกค้าทาหลายจ้ะพี่น้อง บ่มีเวลาจ้ะ นี่เราต้อง นี่นะคะ เวลามีน้อยนะคะในการเก็บผลไม้เพราะว่า เราก็รีบนะคะลูกค้าเราเยอะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปนะคะทุกคน นี่จ้ะนิ้งกะ จะพยายามทำให้ดูเรื่อยๆนะคะนี่ ฟ้าวมันฟ้าวนำ เก็บกับกลัวสิได้พี่น้องเอ้ยกลัวสิเต็มถัง นี่จ้ะ กลัวสิเต็มถัง ปีนี้หนิงก็เก็บคนเดียวนะคะ กว่าสิเต็มถังมันใส่เวลาจ้ะพี่น้องนี่เก็บผลถามว่าเก็บผลไม้เมื่อยบ่เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้เหนื่อยธรรมดานะคะเหนื่อยมากนะคะทุกคนนี่ นี่จ้ะ นิ้งกะส่วนให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนไปทั่วทีทั่วแดนส่วนซะส่วนซ้ายล่ะจ้ะพี่น้องย่ามเก็บ นี่จ้ะ แล้วนิ้งผ้ายางส่วนต้นนี้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าส่วนแบบนี้ส่วนต้นนี้หน่อย ไปส่วนให้เบิ่ง นี่จ้ะ แต่ว่าอันนี้นะคะ แต่ว่ามัน นิ้งกะอันนั้นจ้ะพี่น้องนิ้งก็หาเงินเพิ่มนะคะทุกคน แบบว่า มันเป็นช่วงเวลากอบโกยของฟินแลนด์เลยนะคะ ถ้าว่าเก็บผลไม้ป่าฟินแลนด์นี่ เป็นช่วงเวลากอบโกยนะคะทุกคนแบบว่าเราทำได้เราก็ทำนะคะ นี่จ้ะเฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดโหลดพี่น้องสำหรับนิ้งนิ้ง นิ้งเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ นิ้งก็เลยเฮ็ดจ้ะพี่น้อง ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเมื่อยแห้งพร้อมจ้ะพี่น้อง แต่ว่า มันเป็นการหาเงินเพิ่มนะพี่น้อง ถ้าหาเงินแล้วเราได้เพิ่มเราก็อยากหานะคะทุกคนนี่จ้ะ นี่ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ เมื่อยเมื่อยแป๊บเดียวมันก็หายดอกพี่น้องถ้าเข้ามาเมื่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ตักเอาแบบนี้ละจ้ะนี่ เก็บผลไม้ป่าฟินแลนด์นี่นะคะ ทำไมเขาถึงไม่ให้เสียภาษีนะคะเพราะว่ามันเป็นงานหนักนะคะทุกคน มันเป็นงานหนักงานเมื่อยแต่ว่า แต่ว่าเขาให้เก็บเองขายเองนะคะ ถ้าเราไปรับซื้อมาแล้วก็มาขายต่อก็ไม่ได้นะคะผิดกฎหมาย เราต้องเก็บเองแล้วก็ขายเองนะคะราคาก็แล้วแต่เราจะตั้งเอาเลยนะคะทุกคนเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นงานที่เมื่อยเนาะจ้ะเนาะเขาถึงบ่ให้เสียภาษีจ้ะพี่น้อง มันเมื่อยจ้ะพี่น้องกลัวสิได้มันเมื่อย นี่จ้ะเขาก็ให้เฮาตั้งราคาขายเองเลยจ้ะพี่น้องของในป่าเฉพาะของในป่านะคะทุกคน คือจะประมาณว่าเห็ดบลูเบอรี่ของในป่านี่แหละจ้ะพี่น้องก็คือจะจะเก็บ เก็บขายแต่ว่าต้องเก็บเองขายเองนะคะ จะขายจะตั้งเอาราคาเท่าไหร่คุณตั้งเอาเลยนะคะตามที่คุณอยากขายนะคะ นิ้งกะ มีลูกค้าหลายจ้ะพี่น้องนิ้งกะขาย ถังละห้าสิบยูโรนะคะทุกคน มันก็ถือว่าเป็นงานดีนะคะ เป็นงานดีเงินดีจ้ะพี่น้องแต่ว่าหังเมื่อย ก็อดเอาจ้ะพี่น้องผุนปลามัน ความเมื่อยนะคะ อดเอาไปนอนมันก็หายเมื่อยดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ขอแค่มีเงินในกระเป๋าเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยก็อดเอาจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะแต่ว่ากะ อันนั้นนะจ้ะพี่น้อง ถ้ามันเมื่อยเฮาก็บ่แม่นว่าเฮาสิได้เข้าป่าซุมื้อดอกจ้ะพี่น้องเฮาก็ เข้าตามที่แฮงเฮามีแฮงเฮาไหวจ้ะพี่น้องนี่ ก็โอเคอยู่นะคะ นี่ตักไปเรื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้องนี่ถ้าเบิ่งกันจ้ะว่านิ้งจะตักได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ นี่จ้ะเห็ดก็ออกเป็นบางป่านะคะ เห็ดบริหันได้ออกทุกป่าเด้อพี่น้องเด้อ เก็บผลไม้ทาเห็ดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเห็ดออกเดี๋ยวนิ้งพาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ พาย่างอ้อมป่าอยู่พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ นิ้งจะเก็บขายแบบ เก็บแล้วก็ไปเลือกนะคะ เลือกให้คน เขากินนะคะทุกคนนี่ ก็คือ คนฟินนะคะเขาซื้อนะคะเพราะว่า ซื้อไปกินเองนะคะทุกคน นี่นิ้งก็เลยเก็บไปทำความสะอาดนะคะ ป้าแถวนี้ดกอยู่เด้อ ว่าไปผลไม้มันก็จะมีหม่องดกบ่ดกเด้อพี่น้องเด้อย่างหาหม่องมันดกดกจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะดกอยู่ดกอยู่บางหม่องนี่จ้ะ ป้าเดียวกัน ป่าเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นบางที่ดกอยู่นะคะ พุ่นจ้ะ เวยรวยอยู่จ้ะต้นเพิ่นหักลงจ้ะนี่ ไปจ้ะพี่น้องทาไปเบิ่งกันจ้ะว่านิ้งจะได้จักถังเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันจ้า
นี่จ้ะพี่น้อง
เก็บได้เต็มกระบะนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเทใส่ถังนะคะ นี่จ้ะพี่น้องเฮากะอันนั้นจ้ะพี่น้องสำหรับนิ้งเด้อ เด้อจ้านิ้งกะจะเลือกเก็บเอาแบบว่า มองขวนบ่หลายนะพี่น้องสิได้ผลไม้งามจ้ะมองได้ขวนหลายนี่นิ้งย่างหนี้เลยเด้พี่น้องนิ้งหาตักเอามองที่แบบว่า พยายามเก็บให้แบบว่า ให้ง่ายที่สุดนะคะ ในการที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ มองได้ขวนหลายนิ้งกะย่างหนี้จ้ะพี่น้องหาย่างเก็บเอามองที่มันหลุดขวนจ้ะพี่น้องนี่ เทคนิคการทำผลไม้ง่าย ๆนะคะ แต่ว่าถ้าแม่นว่า นิ้งมีปลาหลายเนาะพี่น้องเนาะนิ้งก็เลยแบบว่าย่างเลือกได้จ้ะพี่น้องนิ้งก็ พยายามเก็บ แบบว่ามองได้ แต่กับมันก็มีแน่ล่ะจ้ะพี่น้องขวัญเพราะว่ามันก็มานํเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะแต่ว่าเฮากับพยายามย่างเลือก เก็บเอาแบบว่า ควันน้อยที่สุดจ้ะพี่น้องนั้นมันจะทำความสะอาดง่ายนะคะนี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็ได้ทั้งที่สองแล้วพี่น้อง นี่นะคะ เก็บได้เต็มก็มาเทเก็บได้เต็มก็มาเทจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะใส่ให้มันเต็มเต็มถัง พูนพูนถังเด้อพี่น้องเด้อ นี่พูนคักพูนแน่ จ้ะ อือผลไม้กำลังแดงๆอร่อยนะคะทุกคนนี่จ้ะ นี่ สองถังนะจ๊ะพี่น้อง เฮากับอันอันเอาเศษอันนั้นออกจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะใส่ถุงมือด้วยพี่น้องเด้อเก็บผลไม้ จะ save ตัวเองทุกอย่างนะคะ ทั้งเสื้อผ้าทั้ง ถุงมือทั้งรองเท้าบูทนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง ก็เก็บจังซี่ละจ้ะนี่เบิดมือเบิดเว้นนั่งเก็บเอาจ้ะพี่น้อง นั่งข้านไปเก็บไปจ้ะพี่น้อง นี่เนาะเอ้ยใส่เต็ม นี่จ้ะ เก็บไปจ้ะถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่านิ้งจะได้จักถังจ้ะพี่น้องมื้อนี้ถ้าลุ้นกันจ้ะพี่น้องนิ้งกับบ่ฮู้คือกันว่านิ้งจะได้จักถังเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งตอนท้ายจ้ะพี่น้องว่านิ้งจะได้จักถังเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องมื้อนี้นิ้งเก็บบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ นิ้งเก็บคนเดียวนะคะ ทุกคนได้เก้าถังนะคะ นี่จ้ะ ได้เก้าถังจ้ะพี่น้องบลูเบอร์รี่ดกหลาย ก็เลยเก็บได้หลายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่เก้าถังนะคะวันนี้ แล่นเก็บเอาจ้ะพี่น้อง นี่ นิ้งเอามาอันนั้นอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่น้ำปลายุ่งหลาย ฝนตก ฝนก็ตกนิดหน่อยนะคะ นิ้งก็อยากให้ตกแห้งๆอยู่พี่น้องสิได้เก็บเห็ดจ้ะนี่ นี่จ้า นิ้งก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video.